อันนี้คือรองเท้าที่มีตอนนี้
อันนี้คือขี้แมวนะคะ ขี้แมว
อันนี้คือรองเท้านะคะ นี่รองเท้า
มันก็เห็นหน้าเฟรม
มีหลากหลายสีมากเลย
แต่ว่า channel ของน้องเฟรมชื่อว่าเฟรมมอนเนยนะคะ นี่ก็เป็น
อย่าคิดว่าเป็น พี่น้องหันษา สามพี่น้อง
แต่ว่ามันไม่ใช่สามพี่น้องหันษานะ
มันเป็นคลิปของอีกคนหนึ่ง อันนี้คือแขกรับเชิญ นี่คือแขกรับเชิญ แป๊บนึงขอที่ตั้งก่อน นี่สวัสดี
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ นี่นะ ดูยายเฟรมทำ ดูยายเฟรม ดูยายเฟรม
นี่กินนมกินนม อันนี้ก็จะเป็นกล่องมาจากของไอดีสองตัวนี้นะ นี่ สองตัวนี้มันมาจากในกล่องนี้ ไอตัวนี้ก็คือของไอตัวนี้นี่
ดู ดูยายเฟรมมัน
ชื่อยีเฟรมนะ
ตอนนี้นะคะ มารีวิวตัวนี้กันก่อนไหม
ตัวนี้แต่
นี่นะคะรองเท้าหมาแมวรวมกันเต็มไปหมดเลย
หมาแมวกาไก่นี่เอานี้ไปด้วย
นะคะหมาแมวกาไก่เต็มเลย
ทั้งหมดมันก็จะมีแว่นตาสองอัน
สามารถใช้กับคนได้นะคะ
อันนี้ก็จะมีแว่นตาสองอันเป็นแบบไปทะเล
แบบไปทะเล
แบบอยู่บ้าน
แบบไปทะเลไปอยู่บ้านนะ
นี่ อาจจะมองไม่เห็นหน่อย
และนี่คื อสภาพกล่องนะคะนี่
นี่
คือสภาพกล่องของสัตว์
ต้องใช้ของ
มันไม่ใช่ช่องของเรานะ แต่ว่าเราแค่อยากมาถ่ายให้ บ้านอยู่ข้างกัน
แล้วบ้านของยายพี่เนย แป๊บหนึ่งนะ
นี่เดี๋ยวเราจะไป
สัตว์เลี้ยง
หาแมวกันนะคะ
ของเราก็อยากเข้าคลิปเหมือนกันนะ
เฟรมรีวิว ตอนนี้นะคะ เรากำลังรีวิวแมวกันด้วยนะคะ
นี่คือของที่มีอยู่ในถ้วย อันนี้ก็จะมีของที่อยู่ในนี้ด้วยนะ
นี่ดูหน้าแมวกันนะคะ
หน้าแมวทุเรศมากเลย
เดี๋ยว
แมวหน้าเพชร
นี่นะคะ
แมวตาเพชรด้วยอ่ะ แมวตาเพชร เดี๋ยวอย่านอนดิอย่านอนดิง่วงแล้ว
มาดูกันว่าตัวนี้เป็นตัวเมียหรือตัวผู้นะคะ
ตัวเมียนี่ตัวเมียนี่มี
นี่ค่ะ มันไม่มีนะคะมันมีแต่น้ำนม
น้ำนม ปล่อยไว้ก่อนมันง่วง
แต่ว่าตอนนี้นะคะ
ปล่อยมันไป
น้องเฟรมนะคะเอาที่ใส่หัวแมวค่ะ มาทำเป็นคาดผมไอตัวนี้นะตัวคนค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือของคนของไอตัวนี้แต่ไออันนี้คือของไอตัวนี้แต่แค่เปลี่ยนกันเฉยๆ แล้วมันก็ยังมีชุด แล้วมันชุดหายไป นี่ สำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้บ๊ายบาย
ชื่อช่องของน้องเฟรมก็บอกไปแล้วนะคะเฟรมม่อนเนยนะ บ๊ายบาย